เปิดวาร์ป เจ็ด HD New Star กัปตัน กันณทร
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ PRvariety จะพาไปเปิดวาร์ปทำความรู้จักโปรไฟล์กับน้องกัปตันกันณพรกันค่ะ กัปตันกันณทร ชะระภิญโญ มีชื่อเล่นว่ากัปตันค่ะ น้องเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ การศึกษาไม่ธรรมดา น้องเนี่ยจบจากรั้วมหาลัยแม่ฟ้าหลวง น้องกัปตันนะคะ เป็นอีกหนึ่งผู้เข้าร่วมแข่งขันค่ะ ที่ให้แฟนๆเนี่ยเข้ามาโหวตรายชื่อผ่านช่อง เจ็ด HD เลือกศิลปินนักแสดงหน้าใหม่ให้กับช่อง เจ็ด HD นั่นเองค่ะ และในที่สุดนะคะ น้องเนี่ยก็ได้รับคัดเลือกค่ะ แถมยังได้รับรางวัลขวัญใจมหาชน และผลงานที่เคยผ่านมานะคะ คือการถ่ายแบบโปรโมทเสื้อผ้าแบรนด์ต่างๆ รวมถึงการโปรโมทเสื้อของสโมสรฟุตบอลราชนาวีด้วยค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งคนของ เจ็ด HD New Star นะคะ ที่น่าติดตามมากๆกับน้องกันกันณทรเราก็คอยไปติดตามผลงานน้องลงจอช่อง เจ็ด กันได้เลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset